แล้วขูดนะคะแล้วก็ขูด แล้วก็ขูดแล้วก็ขูด เกมก็ประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรมากก็แค่ขุดไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ หลังจากที่พวกเราได้บล็อกประมาณนี้ใช่ไหมแล้วก็พวกเราก็สร้างต่อมานะครับ มีน้ำอยู่ตรงนี้ด้วยจำไว้ก่อน แล้วก็ต่อมานะครับ ต่อพื้นที่ทำให้พวกเราไม่ตก ผมกะจะเล่น hardcore นะครับ แต่ก็คือว่าผมกลัวเดี๋ยวมันตกอะผมก็เลยขอว่า เอาแบบพวกเราสามารถอยู่กันได้แค่สามชีวิตแล้วกัน พวกพวกเราตาย ถ้าพวกเราตายสามครั้ง เอ่ออันนี้ก่อน ถ้าพวกเราตายสามครั้งก็แปลว่า แปลว่าจะแบบ จบเกมอุ้ยดิน thank you thank you เอากล่องด้วย
ฮัลโหล
โอเค ต่อไปเราก็สร้างอาณาเขต มีดินธรรมดามาดินติดหญ้า ผมต้องการดินติดหญ้าโอ้ยโอ้ยโอ้ยนี่ผมจะทำแถวนี้ไว้ให้มันลาม โอเค อุ้ยมีบล็อกล่องหนตรงนี้ด้วย ตึ๊บ ตึ๊บ โอเค